แพงก็เริ่มมีการคุยกับทางครอบครัวพี่แป๊บสุดท้ายก็ได้ไปหาหมอเหตุหลักๆเลยตอนนั้นโควิดคอนเสิร์ตก็ไม่มีดนตรีก็ไม่ได้เล่นแพงว่ามันเป็นภาวะที่มันเครียดหลายต่อมากแล้วก็บ้านก็ต้องรับผิดชอบพร้อมกันดูแลแพงและแพงก็ไม่ใช่คนปกติอีกอะหมายถึงว่าแพงเองก็
อ่าฮะเดี๋ยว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 
<laughs> เข้าใจไหม
เป็นคน active
อ๋อ
ไม่ใช่
โอเคโอเค
หมายถึงว่าแพงเองก็แพงก็รู้
พี่นี่หา solution โคตรเก่งเลย
ดนตรี
มันอาจจะเป็นหลายปัจจัยอาจจะเป็นแพงด้วยซ้ำอะที่ตอนนั้นก็เล่นสเก็ตเพราะงานเข้าเยอะมากช่วงโควิดอะมันมีแต่สเก็ตแพงก็ไม่สนใจเขาเลย
ก็เรียกว่าตอนนั้นผมเกาะเมียแดกเลยพี่
เออแต่ตอนนี้หนูก่อหัวแดก
อ่ะเราพูดกันตรงๆเลย
อืม
เออสลับกันก็เลยคุยกับทางพี่ชายพี่แป๊บอะค่ะคือให้พี่กับน้องเขาคุยกันบางครั้งแพงไปเนี่ยมันอาจจะมีบางเรื่องเกี่ยวกับเราเนาะเขาจะไม่ได้คุย
เออจริง
เออ
แม่ผมเป็นนักจิตวิทยาแล้วเรื่องเคสอย่างเงี้ยคนเป็นครอบครัวกันเขาจะไม่มาทำเคสให้กันเงี้ยนี่แม่จัดหมอไว้ให้แล้วไปเลยแล้วช่วงนั้นแม่งช่วงโควิด คือตอนไปนั่งรอเงี้ยพี่ชายผมไปเป็นไปเป็นเพื่อนผมเขาห้ามปิดประตูไว้พี่ก็ไปหาหมอเพราะว่ามันช่วงโควิดเขาต้อง flow หมดแล้วตรงหมอก็จะมีไอ้นี่กั้นอยู่ใช่ป่ะพอผมไปนั่งคุยทุกคนก็นั่งรออยู่ข้างนอกเงี้ยแต่คุยกันเบามากพี่สองชั่วโมงเลยมั้งทุกอย่างมันแบบส่วนตัวเราได้
อ่า
อืม
ระบายเต็มที่แล้วเดินออกไป
อืม
จะไปถึงที่จอดรถไปกับพี่ชายผมพี่ชายผมไม่อะไรถ้าเรื่องนั้นนะพี่เข้าใจบอก มึงได้ยินได้ไงวะ
เออ เขาอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ไอ้ มึงได้ยินทั้งโรงพยาบาลเลย
ตกลงนี่คุยเบาจริงปะเนี่ย
อีกแป๊บนึงแม่ผมโทรมานี่แม่รู้เรื่องหมดแล้วนะหมอโทรบอกอีก
เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
ความลับอยู่ตรงไหนวะ อะไรวะ
แต่แต่แต่ไม่ได้โทษไม่ได้โทษหมอคนนั้นนะแต่ผมก็เพราะแม่ผมคงคงแบบกำกับหมอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขา
อยากรู้อ่ะเออ
อ๋อ
เขาเป็นรุ่นน้องแม่ผมกูคุยกับใครก็ได้ละมั้ง